เล่นกลเคมีกับครูบิ๊กวันนี้ครูบิ๊กจะมาโชว์กลเคมีที่เรียกว่า Chameleon Reaction นะเป็นสีของกิ้งก่าที่เปลี่ยนฉับพลันเลยไปดูกันว่ากลนี้เป็นยังไง ฮ่า งั้นทีนี้เราลองเทผสมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ว้าว Chameleon Reaction สวยมาก